ในหมู่บ้านวุ่นวาย มีพระหนุ่มชื่อหลวงพี่บัวลอย หล่อ ใจดี แต่ซื่อเพราะบวชตั้งแต่เด็ก วันหนึ่งหลังงานบุญ โยมส้ม โยมสาวสายแซบของหมู่บ้าน เดินเข้ามายิ้มหวาน หลวงพี่บัวลอยมือไม้สั่น รีบถาม โยมส้ม ถวายสังฆทานแล้ว มีเบอร์ให้พระบ้างไหม โยมส้มทำหน้างง เบอร์อะไรคะหลวงพี่ เบอร์โทรไงโยม เพื่อจะโทรไปอนุโมทนา เอ้ย ล้อเล่น ไม่กี่วันต่อมา โยมส้มกลับมาอีก บอกว่าอกหัก ขอกอดปลอบใจ หลวงพี่บัวลอยเหงื่อแตก หน้าแดง เออ ปลอบด้วยธรรมะได้ไหมโยม แต่ไม่ทันแล้ว โยมส้มแอบถ่ายคลิปไปเรียบร้อย วันต่อมา คลิปหลุดกระจายทั่วหมู่บ้าน หลวงพี่บัวลอยกับโยมส้มแนบชิด โยมส้มทักมาขู่ ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้หลุด โอนเงินมาซะดีๆ หลวงพี่บัวลอยหน้าซีด เจอแบล็กเมลเข้าให้ ข่าวนี้ดังไปทั่ว นายหนัวดอ ลูกศิษย์สายปกป้อง ออกโรง พระโดนหลอก เพราะบวชตั้งแต่เด็กเลยตามเหลี่ยมผู้หญิงไม่ทัน แต่ชาวบ้านก็แซว ใจไม่แข็งเอง รับกรรมไปเหอะ หลวงพี่บัวลอยนั่งถอนใจ ถ้ารู้แบบนี้ ไปเป็นเชฟดีกว่า อย่างมากก็แค่โดนลูกค้าด่า ไม่ต้องมาโดนโยมสาวจัดหนักจนหมดบุญ บทสรุป บวชเป็นพระต้องใจแข็งกว่าสแตนเลส ไม่งั้นจีวรอาจจะเปลี่ยนเป็นชุดนักโทษแบบไม่รู้ตัว